เจริญพร ก่อนจะเข้าเนื้อหาของวันนี้ ขอทุกท่าน กรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปัน ความรู้นี้ให้คนที่ท่านรัก เขาได้ฟังธรรมะนี้ด้วย
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้เราตถาคตจะแสดงธรรมอันเป็นตบะ คือเครื่องเผากิเลส ที่สูงสุด เป็นเกราะที่ป้องกันจิตจากอาวุธทั้งปวง ธรรมนั้นมีชื่อว่าขันติ คือความอดทน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เมื่อปุถุชนได้ยินคำว่าอดทน เขาย่อมเข้าใจผิด เขาย่อมสับสน เขาคิดถึงความอ่อนแอ เขาคิดถึงการยอมจำนน เขาคิดถึงการกัดฟัน เขาคิดถึงการกดข่ม คือการแบกความทุกข์ไว้ โดยไม่โต้ตอบ ภิกษุทั้งหลาย นั่นมิใช่ขันติที่เราตถาคตสอน นั่นที่ความทุกข์ที่ฉาบหน้าด้วยความสงบจอมปลอม ขันติที่เราตถาคตสรรเสริญ มิใช่ความอ่อนแอ แต่คือความเข้มแข็งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มิใช่การกดข่ม แต่คือการรู้ทันด้วยปัญญา มิใช่การยอมจำนนต่อกิเลส แต่คือการตั้งมั่น ไม่ยอมตกเป็นทาสของกิเลส ภิกษุทั้งหลาย ตบะแปลว่าการเผา ขันติคือไฟ คือไฟที่เผากิเลส ไม่เผาตัวเรา ปุถุชน เมื่ออารมณ์ เช่นคำด่า มากระทบ เขาโกรธตอบ นั่นคือไฟที่เผาตนเอง เขาพ่ายแพ้ เขาไม่มีขันติ แต่อริยสาวก เมื่ออารมณ์มากระทบ เขามีขันติ เขาอดทน เขาหยุด เขาเฝ้าดูความโกรธที่ก่อตัวขึ้น เขาไม่กระโจนเข้าไปเป็นมัน การเฝ้าดูนั้น คือปัญญา ที่เผาเชื้อแห่งความโกรธให้ดับไป นี่คือตบะที่แท้จริง ภิกษุทั้งหลาย ขันติคือรากฐานของสมาธิทั้งปวง คือกำลังของวิริยะ คือความเพียร หากวิริยะคือเท้าที่ก้าวเดิน ขันติก็คือแผ่นดินที่รองรับการก้าวเดินนั้น เดินโดยไม่ท้อถอย วันนี้เราตถาคตจะแสดงธรรมถึงพลังอันสงบเย็นนี้ พลังที่จะยุติสงคราม ทั้งภายในและภายนอก
ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ขันติที่บุคคลต้องฝึกฝนเป็นด่านแรก คือความอดทนต่อความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นโดยตรง ทั้งทางกายและทางใจ อรรถกถา อรรถกถา อดทนต่อทุกข์ทางกาย ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย จงพิจารณาทุกขเวทนาทางกาย ร่างกายนี้คือรังแห่งโรค มันไม่เที่ยง มันต้องเจ็บป่วยเป็นธรรมดา เมื่อความเจ็บปวดเกิดขึ้น ปวดหัว ปวดหลัง ปวดฟัน เมื่อความไม่สบายเกิดขึ้น ความร้อน ความหนาว ความหิว ความกระหาย ปุถุชนผู้ไร้ขันติ เมื่อทุกข์กายเกิด ใจย่อมทุกข์ตามทันที เขาดิ้นรน เขาโอดครวญ เขาผลักไสความเจ็บปวดนั้น เขาสร้างความทุกข์ ซ้อนความทุกข์เข้าไปสองชั้น แต่อริยสาวกผู้เจริญขันติ เมื่อทุกข์กายเกิด เขาก็รู้ว่ากายมันป่วย กายมันเจ็บ แต่เขาเพียรอดทน เขาไม่ดิ้นรนทางใจ เขาแยกร่างออกจากใจ เขาเห็นว่ากายส่วนกาย ใจส่วนใจ กายมันเจ็บ แต่ใจไม่จำเป็นต้องเจ็บ กายมันปวด แต่ใจไม่จำเป็นต้องดิ้น เขาอดทน เฝ้าดูเวทนาที่เจ็บปวด เห็นมันเกิดขึ้น เห็นมันตั้งอยู่ และเห็นมันดับไป เห็นว่ามันไม่ใช่เรา ขันติในข้อนี้ คือการยอมรับความจริงของร่างกาย คือการอดทน รู้เวทนา โดยไม่ปรุงแต่งเป็นความทุกข์ทางใจ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ที่ละเอียดยิ่งกว่านั้น คือความอดทน ต่อทุกขเวทนาทางใจ คือความอดทนต่อความโศกเศร้า เมื่อต้องพลัดพราก จากของรัก คือความอดทนต่อความผิดหวัง เมื่อไม่ได้ดังปรารถนา คือความอดทนต่อความกลัว ความกังวลในอนาคต ปุถุชนผู้ไร้ขันติ เมื่อใจกระทบทุกข์ เขาจม เขาหนี เขาโวยวาย เขาหาทางดับทุกข์ ด้วยกาม หรือดับด้วยความหลง เพื่อลืมทุกข์นั้นชั่วคราว แต่อริยสาวก ผู้มีขันติ เขาไม่หนี เขากล้า ที่จะอดทนเผชิญหน้ากับทุกข์ในใจ ตนเอง เมื่อความเศร้าเกิด เขารู้ว่าเศร้า เขาอดทนดูอาการของความเศร้า ดูมันบีบคั้นหัวใจ ดูมันทำงาน เขาอดทนจนเห็นว่า ความเศร้านั้น ก็ไม่เที่ยง มันมาแล้วมันก็ไป ขันติในข้อนี้ คือความกล้าหาญ ที่จะใช้ทุกข์ เป็นครู อดทนเรียนรู้ธรรมะ คือความจริง จากความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจริง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความอดทนต่อทุกกายและทุกใจ ที่เกิดขึ้นภายใน เป็นสิ่งที่ยากแล้ว แต่ขันติที่ยากยิ่งกว่า ขันติที่วัดกำลังของผู้ปฏิบัติ คือความอดทนต่อสิ่งที่มากระทบจากภายนอก โดยเฉพาะคำพูดของผู้อื่น ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โลกธรรม 8 มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสุข มีทุกข์ มีสรรเสริญ และมีนินทา โลกย่อมเหวี่ยงสรรเสริญและนินทาใส่เธอเป็นธรรมดา เมื่อคำสรรเสริญมากระทบ ปุถุชนผู้ไร้ขันติ ย่อมฟู ย่อมหลงยินดี ตกเป็นทาสของคำชม นี่คือการไม่อดทนต่อความสุข คือการพ่ายแพ้ต่อราคะ แต่อริยสาวกผู้มีขันติ เขาอดทน เขารู้ว่านี่คือคำชม เขารู้ว่ามันคือโลกธรรม เขาไม่ฟู เขาวางใจเป็นกลาง เขาอดทน ไม่ให้ราคะเข้าครอบงำจิต ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ในทางกลับกัน ซึ่งยากที่สุด เมื่อคำนินทามากระทบ เมื่อคำด่าทอ คำใส่ร้าย คำดูหมิ่น พุ่งเข้ามาเสียดแทงหัวใจ ปุถุชนผู้ไร้ขันติ ย่อมพ่ายแพ้ในวินาทีนั้น อัตตา ตัวตนที่ซ่อนอยู่ ย่อมถูกกระทบ โทสะ ความโกรธ ย่อมระเบิดขึ้นเป็นไฟ เขาไม่สามารถอดทนได้ เขาต้องโต้ตอบ เขาต้องสู้ เขาต้องปกป้องตัวกู เขาสร้างวจีกรรม เขาสร้างศัตรู เขาจุดไฟเผาตนเองและผู้อื่น แต่อริยสาวกผู้มีขันติอันสูงสุด ดุจแผ่นดินที่ไม่สะเทือนต่อของหอมหรือของเหม็น เมื่อคำด่ามากระทบหู เขาอดทน เขาหยุด เขาตั้งสติ เขารู้ทันความโกรธที่กำลังก่อตัว เขาอดทน ไม่ส่งต่อเชื้อ ไม่ปรุงแต่งเป็นโทสะ เขาใช้ปัญญาพิจารณา ว่าเสียงก็สักแต่ว่าเสียง กระทบหูแล้วก็ดับไป ตัวเราที่จะรับคำด่า ไม่มีอยู่จริง คำพูดทำร้ายเราไม่ได้ นอกเสียจากเราอนุญาต ให้มันเข้ามาทำร้ายใจเราเอง ภิกษุทั้งหลาย ขันติในข้อนี้ คือการชนะที่แท้จริง คือการชนะตนเอง คือการไม่รบ ซึ่งชนะสงครามทั้งปวง ผู้ใดอดทนต่อคำล่วงเกินของผู้อื่นได้ ผู้นั้นคือนักรบที่กล้าแกร่งที่สุดในธรรมวินัยนี้ นี่คือตบะที่เผาอัตตาได้อย่างยอดเยี่ยม
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราตถาคตกล่าวว่า ขันติ คือความอดทน เป็นตบะเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งยวด ขันติ มิใช่การกดข่มที่เปราะบาง แต่คือความตั้งมั่นที่เกิดจากปัญญา คือความอดทนต่อทุกขเวทนาทางกาย กายเจ็บ แต่ใจไม่เจ็บ คือความอดทนต่อทุกขเวทนาทางใจ โศกเศร้าผิดหวัง อดทนรู้ทัน ไม่จม ไม่หนี คือความอดทนต่อคำล่วงเกิน สรรเสริญใจไม่ฟู นินทาใจไม่แฟบ อดทนไม่สร้างกรรมโต้ตอบ คือความอดทนต่อกิเลสภายใน ราคะ โกรธ หลง อดทนรู้ทัน ไม่ทำตามเสียงกระซิบ ภิกษุทั้งหลาย ความอดทน คือแผ่นดินที่รองรับการเจริญของกุศลธรรมทั้งปวง ทานที่ปราศจากขันติ ย่อมทำได้ไม่นาน ศีลที่ปราศจากขันติ ย่อมรักษาได้ไม่ตลอด วิริยะ คือความเพียรที่ปราศจากขันติ ย่อมล้มเลิกเมื่อพบกับอุปสรรค สมาธิ ปัญญา ย่อมไม่เกิดแก่ผู้ขาดความอดทน ภิกษุทั้งหลาย ความอดทน คือรากฐานของความสำเร็จ ทั้งทางโลกและทางธรรม จงอดทน เฝ้าดูกิเลส อดทน รักษาความดี อดทน รอคอย ผลแห่งการปฏิบัติ ขันตินี้คือเครื่องเผา อัตตา คือตัวตน ความยึดมั่น ให้มอดไหม้ เหลือไว้แต่ความสงบ ความเย็น อันเป็นอิสระ นิรันดร์
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ความอดทน ต่อทุกข์กาย และคำด่าเป็นสิ่งประเสริฐ แต่สงครามที่ชี้ขาด สมรภูมิที่แท้จริง คือการรบกับกิเลสที่ซ่อนอยู่ในใจของเธอเอง
ขันติ คืออาวุธชิ้นเดียวที่จะต้านทาน แม่ทัพแห่งกองทัพมาร คือราคะ โทสะ และโมหะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาขันติ ต่อราคะ คือความกำหนัดยินดี เมื่อตาเห็นรูป หูได้ยินเสียง ที่ยั่วยวนน่าปรารถนา กิเลสมันกระซิบ ว่าจงเอา จงเสพ นี่คือความสุข ปุถุชนผู้ไร้ขันติ ย่อมพ่ายแพ้ทันที จิตย่อมไหลไปตามความอยาก ขาดสติ สร้างกรรมเพื่อสนองตัณหา แต่อริยสาวกผู้เจริญขันติ เขาอดทน เขาหยุด เขาเห็นความอยากที่ผุดขึ้นมา เขาอดทนที่จะไม่ทำตามทันที เขาใช้ขันติซื้อเวลา เพื่อให้สติและปัญญาตื่นขึ้นมาทำงาน เขาอดทนพิจารณาว่าความสุขที่ไล่ล่านี้ไม่เที่ยง เป็นเหยื่อล่อ มีโทษ เมื่อปัญญาเห็น ความอยากนั้นย่อมหมดกำลัง เพราะถูกขันติ ตัดทางเดิน ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาขันติ ต่อโทสะ คือความโกรธ เราอดทนต่อคำด่าจากภายนอกได้แล้ว แต่ขันติ ต้องอดทนต่อความโกรธที่เกิดขึ้นภายในให้ได้ด้วย เมื่อความโกรธผุด แม้ไม่มีคนด่า เพียงแค่นึกถึงอดีต ไฟก็ลุก ปุถุชนมีความไม่มีขันติ เขาปล่อยให้ไฟเผา เขาปรุงแต่งเรื่องราว สาดน้ำมันเข้ากองไฟ จนใจมอดไหม้ แต่อริยสาวก เขาอดทน อดทน ทนอยู่กับความร้อน ความบีบคั้นของโทสะ โดยไม่ทำอะไร ทนดูมัน เฉยๆ เห็นอาการที่ใจดิ้น เห็นโทษ เห็นพิษ อดทนดู จนไฟนั้นขาดเชื้อ และดับไปเอง
ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จงพิจารณาขันติ ต่อโมหะ คือความหลง คือความฟุ้งซ่าน ความเบื่อหน่าย ความง่วง เมื่อเธอนั่งภาวนา มารแห่งความฟุ้งซ่าน ย่อมโจมตี มารแห่งความง่วง ย่อมครอบงำ ปุถุชนผู้ไร้ขันติ ย่อมพ่ายแพ้ ฟุ้งซ่านก็เลิก ง่วงก็นอน เบื่อก็หนี ความเพียรไม่ก้าวหน้า แต่อริยสาวก เขาอดทน อดทน ดูฟุ้งซ่านก็รู้ อดทน ดึงสติกลับมาที่ลมหายใจ ครั้งแล้ว ครั้งเล่า ง่วงก็รู้ อดทนสู้ ยืดตัว ลืมตา เดินจงกรม ไม่ยอมจำนนต่อความมืด ขันติในข้อนี้ คือแม่ทัพผู้คุมกองทัพแห่งความเพียร อดทน ประคองสติ อดทน รักษาสมาธิ อดทนรอคอย เวลา ที่ปัญญาจะสุกงอม
สิ้นสุดของวันนี้แล้ว หากวาสนายังมีต่อกัน คงได้พบกันอีก ขอให้ทุกท่านกรุณากดติดตามเป็นกำลังใจ โปรดแบ่งปันความรู้นี้ ไปยังคนที่ทุกท่านหวังดี ที่ทุกท่านรัก ให้เขาได้เข้าใจธรรมะเช่นนี้ด้วย จะเป็นกุศลที่ยิ่งใหญ่ต่อท่านเองและคนที่ท่านรัก แล้วเจอกันใหม่ในคราวหน้า เจริญพร